โอ้เช้านี่เย็นว่อยๆพี่น้อง สายหมอกนะครับสายหมอก ยามมื้อเช้าว่ามันฝนตกแต่บ่บ่แม่นนี่พี่น้องหมอกนะครับหมอก โอ้ยหมอกไหมอาจารย์แดดออกมาก็คงจะว่ายไปนะครับพี่น้อง อ่ะหมอกนะครับหมอกยามมื้อเช้าโอ้ยเย็นว่อยๆเลยพี่น้อง บ่ต้องไป เทิงภูเทิงผาเทิงดอยเทิงเดยย้อนบ่เนี่ยอยู่นี่ก็มีหมอกคือกัน <laughs> ทะเลหมอกว่าซั่นยามมื้อเช้านะครับพี่น้องเนาะนะครับโอ้บรรยากาศ อ่ะนะครับ ทงไฮ่ทงนา โอ้หมอกเหนือป่าเขานะครับพี่น้อง อ่ะโอ้หมอกแห้งอีหลีพี่น้องหมอกแห้ง ปุ่นเขาท่าขนาด สวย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  บรรยากาศหมอกสวยๆนะครับ เทียงหน้านั่นแทบจะไม่เห็นเลย อ่าหมอกหมอกหมอก ละอองน้ำนะครับนี่ย่างถือผิวนี่เย็นว่อยๆเลยนี่พี่น้องนะครับเบิ่งคือฝนตกเลยพี่น้องบ่แม่นฝนเด้อหมอกนะครับหมอก อ่ะท่านใดที่บ่เคยเห็นหมอก บอกขี้ลายไล่เศร้าทุ่งจังภาษาหมอกมันจัง <laughs> อ่ะนะครับสายหมอกยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเย็นเย็นนี่พี่น้องนี่ยืนอยู่นี่เย็นสวยๆนี่ผิวชุ่มชื่นนะครับเฮ็ดให้ผิวชุ่มชื่นดีนะครับเนื่องจากละอองหมอกหรือละอองน้ำนะพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศคัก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  อ่าอันนี้อยู่ทุ่งนานะครับพี่น้องเอาไปเบิ่งสถานที่อื่นมีอีกบ่หมอก อ่ะท่านนี่ก็หมอกคือกันเด้อพี่น้องนี่หมอกนี่นี่ก็ได้ เย็นว่อยๆเลยนี่ เย็นสวยๆสายหมอกนะครับพี่น้อง พูดออกไปทุ่งนาให้ขาวอากลากเลยพูดทุ่งนาขาวอากลากเลย อ่ะหมอกต้องพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งหมอกไม่อีกหลายๆหมอก อ่ะฟังน้ำท่านนี่ก็หมอกพี่น้องพูด นะครับโอ้ อ่ะ ย่างเย็นสวยๆเลยนะครับ อ่ะแดดก็เห็นเพราะวับวับนี่แหละเพราะว่าหมอก นะครับ เมื่อบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศหมอกยามมื้อเช้า เย็นสวยสวย เย็นห้วยห้วย อ่ะสายหมอกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งอีกหมอกหนึ่งเนาะ อ่ะทุ่งนาหมองเก่าแต่คนละมุมพี่น้องอันนี้ก็หมอกนะครับ เมื่อบรรยากาศพี่น้องเหรอ ฮ่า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 คักคักคัก อ่ะ มู เย็นสวยๆ ย่างลุยน้ำเลยนะครับเอาบรรยากาศหมอกมาฝากพี่ฝากน้อง หมอกพี่น้องหมอก <laughs> ตื่นเต้นไรเศร้าทุ่งป่านบ่เคยเห็นบ้านนอกคักเนาะเจ้าเหรอ สาวหมอกซื้อกระไดสันอ่ะเห็นบรรยากาศมันงามนะครับพี่น้องก็เลย เอาถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องซื้อดอกสายหมอกเนี่ยมื้อเช้านะครับพี่น้อง นะครับ สดชื่นสดชื่น นะครับหมอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยไม่ยังล่ะ โอ้ลูกน้องแล่นน้ำหลัง ลูกน้องก็อยากสัมผัสหมอกคือกัน อีมืด โหน อ่ะบรรยากาศสายหมอกเจ้าน้อยแดดออกมาแล้วมันก็เบิดไปหน่อยนะครับหมอก เออบักนั่นก็แล่นขึ้นกันมานี่อ๋อ ซุปนี่ก็อยากสดชื่นขึ้นกันเนาะครับ สายหมอกตอนเช้าๆพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศสุดยอด ครับ หมอก ซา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 เดี๋ยวพี่แม่ใหญ่วิน ไทยหมอกกูเบิ่งกูเลยวินไปนั่น นะครับบรรยากาศ หมอกตอนเช้าๆพี่น้องอันนี้เริ่มเฮ้ยไปเฮ้ยไปแล้วบัดนี้ นะครับ หมอกน้องพี่น้องเนาะนะครับอ่าคลิปนี้สั้นๆท่านนี้พี่น้องนะครับเอาหมอกมาฝากพี่ฝากน้องซื้อดอก <laughs> บ่อยากเบิ่งได้ซ้ำหมอกนะไม่ไงวะอ่ะบ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่งละเพราะว่าทายมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอาคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากไลค์คือเก่าพี่น้องเป็นกำลังใจกับคนใจชาวทุ่งเนาะพี่น้องเนาะฮะสบายดีครับผม